สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรโกโก้เย็นแก้วยี่สิบสองออนซ์แต่งลายสวยๆให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมน้ำร้อนมาสองออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่ผงโกโก้ powder แบบเข้มข้นนะครับ ผงโกโก้นี้เราใส่ไป สาม ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำร้อนของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผงโอวัลตินอีกสองช้อนโต๊ะนะครับการที่เราใส่ผงโอวัลตินนี้เพื่อเพิ่มรสชาติหรือว่าเพิ่มความหอมให้เครื่องดื่มของเรานะครับทุกคน หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงนี้เราใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียมอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วย ผงนมหอมอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลหรือว่าผงโกโก้ของเราละลายนะครับ หลังจากคนผงโกโก้ของเราละลายเสร็จเรามาปรุงเพิ่มเลยนะครับ เราใส่นมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ ใส่ลงไปในแก้วเลยนะครับ นมข้นหวาน หลังจากใส่นมข้นหวานเสร็จเราก็มาตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป สามสิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ อันนี้คือเมนูโกโก้เย็นสูตรแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ ทุกคนสูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนวันนี้สอนทำแบบละเอียดสอนทำแบบไม่ง่ายเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่หกออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ กับเมนูโกโก้เย็นแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งแล้วนะครับ ราดด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตตกแต่งแก้วนะครับ แล้วก็ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนทำไม่ง่ายนะครับ ดูคลิปจบนี้ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ กับเมนูโกโก้เย็นแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเรามาเทเลยนะครับ ก่อนเทเรากรองก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกล็ดของโกโก้หรือว่าเศษของ โกโก้ที่ยังไม่ละลายนะครับ ลงไปในแก้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา top ฟองนมนะครับ เพื่อที่เราจะมาแต่งลายหรือว่าวาดลวดลายสวยๆนะครับ ตักใส่ให้ เต็มเลยนะครับ ฟองนม ฟองนม steam ร้อนนะครับ ทุกคน นุ่มมากๆเลยครับ ทุกคน หอมมากๆเลยครับ ตักใส่ให้ เต็มเลยนะครับ หอมน่ากินมากๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มตกแต่งหรือว่าเริ่มวาดลวดลายเลยนะครับ เราราดท็อปปิ้งช็อกโกแลตก่อนนะครับราดเป็นรูปก้นหอยหรือว่า รูปวงกลมนะครับ ราดลงไปเลยนะครับก่อนที่เราจะมาแต่งลายหรือว่าวาดลวดลายนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มทำลวดลายเลยนะครับ ก่อนอื่นเรา ขีดเข้าไปเลยนะครับ ขีดเข้าไปเลยนะครับ ขีดเข้าไปเรื่อยนะครับ ทำง่ายๆนะครับลวดลายนี้นะครับท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับ ขีดเข้าไปเรื่อยนะครับ หลังจากนั้นก็ขีดออกนะครับ วันนี้เราจะทำเป็น ลายดอกไม้หรือว่ารูปดอกไม้นะครับกับเมนูโกโก้เย็นแก้วยี่สิบสองออนซ์แต่งลายสวยๆนะครับ ขีดออกเลยนะครับ อันนี้ก็วาดลวดลายหรือว่าแต่งลวดลายสุ เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับทุกคน นี่ครับเห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยครับทำง่ายๆนะครับลวดลายนี้นะครับท่านสามารถทำตามได้นะครับ